สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูไส้อ่อนย่างน้ำจิ้มแจ่ว บอกเลยว่าทำง่ายอร่อยมาก ก่อนไปดูขั้นตอนการทำ ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ จะใช้ไส้อ่อนอยู่ที่ หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ให้เราล้างไส้อ่อนของเราด้วยเกลือและแป้งมันให้สะอาดเลยนะครับ แล้วนำไส้อ่อนของเราไปล้างน้ำสะอาดจนน้ำใสก่อนนำมาต้มนะครับ ตั้งน้ำให้ร้อนใส่ตะไคร้หั่นท่อนลงไปสามต้น ใบมะกรูดสิบใบ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วใส่ไส้ลงไปเลยครับ ให้เราใช้ไฟกลางในการต้มนะครับ ต้มให้น้ำเดือดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ให้เราหรี่ไฟมาที่ไฟอ่อนเลยครับ แล้วต้มไส้อ่อนของเราต่ออีกครึ่งชั่วโมง หรือต้มจนกว่าไส้ของเราจะสุกนิ่มนะครับ ระหว่างรอไปทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลยครับ น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ผงนัวเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา มะนาวสองซี่ คนให้เข้ากันนะครับ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายเลยครับ ละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ ใส่พริกป่นกับข้าวคั่วลงไปอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะครับ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ คนเข้ากันแล้วให้เราใส่หอมแดงซอยผักชีฝรั่งซอยลงไปตามชอบเลยครับ แล้วให้เราพักไว้ก่อนไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนนี้มาเตรียมเครื่องหมักไส้กันเลยครับ พริกไทยเม็ดครึ่งช้อนโต๊ะ เม็ดผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะ ตำให้ละเอียดเข้ากันเลยครับ ตำละเอียดเข้ากันแล้วใส่รากผักชีซอยลงไปสามราก เกลือป่นครึ่งช้อนชา กระเทียมจีนซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วตำให้ทุกอย่างละเอียดเข้ากันเลยนะครับ ตำละเอียดเข้ากันแล้วนะครับ นำเครื่องตำใส่ภาชนะสำหรับทำน้ำหมักกันเลยครับ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวสองช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ นมข้นจืดสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา แล้วให้เราคนส่วนผสมน้ำหมักไส้ให้เข้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ไส้ของเราก็ต้มสุกครบเวลาแล้วนะครับ นำไส้ของเราขึ้นสะเด็ดน้ำและใช้ส้อมจิ้มไปให้ทั่วๆไส้เลยนะครับ วิธีนี้จะช่วยให้น้ำหมักซึมเข้าสู่ตัวไส้นะครับ และเวลาย่างไส้จะไม่แตกนะครับ เสร็จแล้วนำไส้ลงน้ำหมักเลยครับ และขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขยำเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะหมักไส้ไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนนำไปย่างนะครับ หมักไส้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นำไส้มาย่างด้วยไฟอ่อนเลยครับ ให้เราหมั่นพลิกกลับไปกลับมานะครับ ย่างไส้ของเราให้สุกสีเข้มสวยเลยนะครับ เราก็ย่างไส้อ่อนของเราจนสุกสีเข้มสวยงามเลยนะครับ นำไส้ของเราไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำตามชอบและจัดเสิร์ฟเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูไส้อ่อนย่างน้ำจิ้มแจ่วสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ไส้จะมีความหอมเปื่อยนุ่มกำลังดีเลยนะครับ ยิ่งได้กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วบอกเลยว่าอร่อยเข้ากันมากๆ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำรับประทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพก็ได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้